กลุ่ม Save Krabi นะครับเป็นกลุ่ม ที่เริ่ม กันด้วยจากการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนเล็กๆ สองสาม คน ซึ่งมองเห็นถึงวิกฤตปัญหาของการ ดำเนินนโยบายของทางภาครัฐ องค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จัดทำโครงการต่างๆขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าภาคประชาชนมีส่วนร่วมน้อยเลยได้มีการจัดรวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อพูดคุยพบปะแลกเปลี่ยน มีการส่งตัวแทนเข้าไปร่วมฟังรับฟังประชาคมเมืองหรือทำประชาพิจารณ์ในโครงการที่เราเห็นว่าประชาชนน่าจะมีส่วนร่วมได้มากกว่านี้เพราะเรามองว่าการจัดทำโครงการของหน่วยงานภาครัฐ ที่ผ่านมาเป็นลักษณะจัดตั้งกลุ่มบุคคลเข้าไปมากกว่าที่จะรับฟัง หรือสะท้อนปัญหาความต้องการของประชาชนจริงๆกลุ่ม Save Krabi เลยมีนโยบาย เบื้องต้นสามด้านที่เราได้ทำกันคือด้านสิทธิชุมชนด้าน ดูแลปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของตัวจังหวัดกระบี่เอง ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องสำคัญที่ผ่านมาเราดำเนินการมาแล้ว เกือบจะสองปีก็ได้ทำให้เกิดกระแสตื่นตัวของประชาชนในจังหวัดกระบี่มากขึ้นที่อยากจะมีส่วนร่วมหรืออยากจะ ออกแบบ บริหารการจัดการบ้านเมือง ของจังหวัดกระบี่เองเพราะผมเชื่อว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน นั่นแหละคือการปฏิรูปที่ต้องเริ่มจากชุมชนท้องถิ่น เป็นจังหวัดแล้วจังหวัดเป็นประเทศต่อไปครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยสมาชิก ขับเคลื่อนกันยังไงอ่ามีการเกาะกลุ่มกันยังไงแล้วบ้างครับ
ตอนนี้สมาชิกของกลุ่ม Save Krabi ก็แบ่งเป็นหลากหลายนะครับคือเราจะแบ่งงานกันทำในลักษณะว่าใครถนัด ตรงไหนก็ให้รับผิดชอบหรือว่าช่วยกันตรงนั้นเพราะว่า มันมีหลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วมใน กลุ่มอย่างเช่นถ้าคนที่มีความคิดเห็นหรือมีเวลามากพอก็จะมีการ ส่งตัวแทนเข้าไปร่วมประชุมรับฟังนโยบายหรือไปร่วมวางแผนในการจัดทำโครงการของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็จะมีหลายภาคส่วนที่เป็นนักวิชาการเป็น ศิลปินในเครือข่ายที่ช่วยกันรณรงค์ โครงการต่างๆที่ผ่านมาครับ
ครับผม อย่างล่าสุดกรณีเวทีคอสามเราได้มีข้อสรุปจากผลของเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เวทีคอสามที่ผ่านมาผม รู้สึก เป็นลบมากเลยนะครับ เพราะเห็นถึงความไม่เป็นธรรมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือหน่วยงานปกครอง ลักษณะที่เช่นเช่นการใช้กองกำลังทหาร ติดอาวุธมาประจำ บริเวณสถานที่จัดงาน ซึ่งมองว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิชุมชนขั้นพื้นฐานลักษณะ เข้าข่ายการข่มขู่ประชาชนเพราะผมมองว่า ประชาชนมือเปล่าแค่อยากไปร่วม แสดงความคิดเห็นแต่มีการใช้กองกำลังในลักษณะนี้มันหมายถึงว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองก็คงคิดว่า ประสบการณ์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ผ่านมาแต่ละที่ต่างกันแต่กระบี่สโลแกนก็บอกว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก ซึ่งเป็นจริงตามนั้นลักษณะในงานจัดการเมื่อวานชาวบ้านที่ไปที่ผู้เห็นต่างผู้ไม่เห็นด้วยเขาก็ไปในลักษณะสงบไม่มีวี่แววหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะก่อให้เกิดความรุนแรงได้เลยแต่แปลกตรงที่การจัดเตรียมงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือบริษัททีหรือบริษัทที่ปรึกษา เน้นเน้นเป้าเพื่อจะให้ คอสามผ่านไปได้สำเร็จโดยไม่เปิดโอกาสให้ ประชาชนผู้เห็นต่างได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงครับมีลักษณะการจัดตั้ง แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีการเชิญนิมนต์กันมามีการขนคนซึ่งเป็นคนของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอง เราตรวจนับจำนวนรถเรามีคนที่ลงพื้นที่ทำงานเก็บข้อมูลรายละเอียด ซึ่งเราคิดว่าประเด็นพวกนี้จะเป็นประเด็นที่เราจะใช้สู้กันในชั้นศาลต่อไปครับ
ครับ อย่างกรณีเมื่อวานนี้ไม่ใช่ว่าทางกฟผ.เขาห้ามไม่ให้กลุ่มชาวบ้านเข้าไปใช่ไหมฮะแต่เลือกที่จะไม่ไม่เข้าไปเองอย่างนั้นใช่หรือไม่ครับ
ผมว่าขั้นตอนการปฏิบัติหรือวิธีการดำเนินการของกฟผ.เองเนี่ยมันน่าสงสัยตั้งแต่เริ่มต้นมีการจัดวางกองกำลังมีด่านทุกจุดสกัดทางเข้าบริเวณงานมีการเตรียมงานไว้ล่วงหน้าก่อนหน้าจะถึงเวลา เริ่มต้นคือกำหนดเวลาว่าเริ่มต้นงาน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ก่อนหน้านั้นมีคนของการไฟฟ้าหรือองค์กรหน่วยงานที่จัดตั้งเข้าไปอยู่เต็มพื้นที่หรือเต็มจำนวนเก้าอี้ทำให้ชาวบ้านกลุ่มอื่นที่อยากจะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนั่ง ก็เลย นั่งกันอยู่ข้างนอกตากแดดกันไป โดยมีกองกำลังติดอาวุธที่เรามองว่ามันไม่จำเป็นเลยมันไม่จำเป็นเลยที่จะใช้กองกำลังติดอาวุธหรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปราบจลาจล ทำให้สะท้อนเลยว่าการไฟฟ้ากำลังกลัวอะไรอยู่ท่านกลัวความจริงอยู่หรือเปล่าถึงได้จัดเตรียมงานในลักษณะอย่างนี้ซึ่งเรามองว่ามันไม่เป็นธรรมมันไม่เป็นธรรมครับผมผมยืนยันว่ามันเป็นธรรมขอไม่ลงรายละเอียดมากเพราะยังมีประเด็นอีกหลายอย่างที่เรารู้สึกว่า มันเป็นข้อที่เราสามารถจะโต้แย้งการทำคอสามได้ครับ
ตรงนี้ขอถามเพื่อคลายความคลางแคลงใจของสังคมนิดนึง ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทางกฟผ.ไม่ได้ห้ามที่จะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าแต่คนมันเยอะจริงๆใช่ไหมครับจากที่ดูเมื่อวานในห้องประชุมถึงแม้จะส่งตัวแทนสักส่วนหนึ่งเข้าไป ก็ก็คงจะนั่งกันลำบาก
ใช่ครับตัวแทนที่เข้าไปได้ก็เป็นลักษณะที่ เป็นคนที่ชาวบ้านไว้ใจแล้วก็เลือกที่จะให้เป็นปากเป็นเสียงแทน และอีกอย่างหนึ่งคือการจัดเตรียมพื้นที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองได้จัดเตรียมมวลชนซึ่ง ผมเชื่อว่าเป็นการจัดตั้งเพราะผมดูจากปริมาณ รถ ที่มาร่วมงานผมพบเห็นรถโดยสารขนาดใหญ่ซึ่งเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาจากนนทบุรีมาจากจังหวัดใกล้เคียงมีจำนวนรถตู้ของการไฟฟ้าที่รับส่งบุคลากรซึ่งดูแล้วเป็นลักษณะที่เข้าข่ายเป็นการขนคนมีข้อมูลมาว่ามีเที่ยวบินที่มาจากทางกรุงเทพ ที่มี เครือข่ายขององค์กรการไฟฟ้าเองครับ
ครับ เมื่อวานเนี่ย ที่ไม่ต้องมีการวางกำลังกันอย่างแน่นหนาแบบนั้นเนี่ยเขาทางผู้จัดอ้างว่าเป็นผลสืบเนื่องจากเวทีคหนึ่งคสองที่มีความรุนแรงโดยฝั่งชาวบ้านไปต่อต้านอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ผมไปร่วมรับฟังทุกครั้งครับที่มีการรับฟังความคิดเห็นผมมองว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดมาจากผู้เห็นต่างหรือผู้คัดค้านความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้ง ทำคสองที่บ้านคลองรั้วมันเกิดจากผู้นำท้องถิ่นบางคนที่มีกลุ่มจัดตั้งกันมาแล้วก็ มองว่า ทำยังไงก็ได้ให้การไฟฟ้าผ่านกิจกรรมผ่านงานไปได้โดยไม่เปิดโอกาสหรือ ชาวบ้านรู้ดีว่าที่เข้าไปร่วมกิจกรรม จะไปทำอะไรกันแต่การบล็อกมากกว่าเป็นการบล็อกเป็นการปิดหูปิดตาไม่อยากให้ชาวบ้านกลุ่มอื่นได้รับรู้ความจริงครับ
ครับ กระบวนการตรงนี้เนี่ยเราเรา มองพบเห็นความไม่น่าไว้วางใจความเป็นความน่ากลัวที่จะส่งผล ต่อความสันติสุขในพื้นที่ เจอปรากฏการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นบ้างหรือยังครับ
ผม มองเห็นถึงความแตกแยกถ้าในส่วนตัวพูดถึงว่า ผมเป็นคนกระบี่โดยกำเนิดผมรู้ดีว่าเมืองกระบี่เนี่ยชุมชนมันเติบโตมาเพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคือเมื่อก่อนเรามีโรงไฟฟ้ามาก่อน สังคมคนกระบี่อยู่ร่วมกันได้ อย่างไม่มีปัญหาแต่หลังจากที่มีโครงการ สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแปดร้อยเมกะวัตต์ขึ้นมาเนี่ย มันมีการจัดตั้งกลุ่มคนมีการให้ข้อมูลบิดเบือนมีการ สร้าง กลุ่มคนของตัวเองที่เข้าไป ล็อบบี้หน่วยงานต่างๆล็อบบี้ภาคสังคมล็อบบี้แม้กระทั่งองค์กรศาสนา สถาบันการศึกษาอะไรอย่างนี้ครับเป็นต้นเช่นเชิญชาวบ้านไป รับฟังทำกิจกรรมเรื่องอื่นตรวจสุขภาพแต่ใช้รายชื่อเข้าไปประกอบ เพื่อสร้างความชอบธรรมครับ
ครับ ในส่วนของกลุ่ม Save Krabi เองนี่เจอการกดดันในแง่ วิชามารอะไรอย่างนี้เจอไหมครับทราบมาว่าก็ ต้องต่อสู้ทั้งในเรื่องของโรงไฟฟ้าที่จะเข้ามาแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดกระบี่ด้วยซึ่งเป็น สถานที่บ้านเกิดของทุกคนที่ร่วมในเครือข่าย
ผมคิดว่ากลุ่ม Save Krabi เป็นองค์กรเล็กๆที่ขับเคลื่อนกันเองโดยไม่ได้ มีใครมาร่วมสนับสนุนแต่หลังจากดำเนินงานมาได้ระยะหนึ่งเราก็มีการพบปะเครือข่ายกลุ่มอื่นมี การให้ความร่วมมือด้านวิชาการมีฝ่ายวิชาการมีฝ่ายกฎหมายมีเครือข่ายศิลปิน สื่อสารมวลชนที่มาช่วยเราขับเคลื่อนเพราะเรามองเห็นตรงกันว่าเรื่องประเด็นการเห็นต่างเนี่ยมันเห็นต่างกันได้แต่เรามีจุดร่วมกันที่เรามองว่าเราจะไม่ยอมรับการ รังแกการเอาเปรียบหรือว่าการทุจริตคอร์รัปชันเราเลยต้อง ทำงานร่วมกัน อย่างต่อเนื่องครับ
ดูเหมือนฝั่งที่อยู่ตรงข้ามพยายามที่จะ บอกว่าเนี่ย เอ็น จี โอ ขัดขวางการพัฒนาหรือว่าไม่ยอมเสียสละหรือว่ามาชักจูงชาวบ้านทำให้เกิดความแตกแยกตรงนี้เราอยากจะชี้แจงยังไงบ้าง
ผมมองว่าการสร้างวาทกรรมคำว่า เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นการให้ร้ายมากกว่า เพราะว่าต้องมองที่จุดประสงค์มากกว่าว่าที่เขามาทำงานเนี่ยเขามาทำเพื่ออะไรเป็นประโยชน์สาธารณะหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องสาธารณะเนี่ยผมมองว่า เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนก็ไม่ใช่ที่จะเอาไปใช้อ้างว่า เอ็น จี โอ มาเพื่อหาผลประโยชน์หรือรับจ้างใครมาเพราะที่ผมมอง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่มาทำงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่มาในเข้ามาร่วมกิจกรรมดำเนินการเพื่อต่อต้านหรือคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ และหลายฝ่ายมองเห็นตรงกันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของจังหวัดกระบี่มันเป็นเรื่องของคนทั้งภาคใต้ กระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นเราเห็นตรงกันว่าภาคใต้เราควรจะเป็นภาคอุตสาหกรรมการเกษตรการประมงและท่องเที่ยวมันก็น่าจะพอแล้วการหยิบยื่นแผน พี ดี พี เข้ามาพัฒนาภาคใต้เนี่ยเพื่อให้เป็นภาคอุตสาหกรรมผมคิดว่า ภาครัฐหรือผู้มีอำนาจคิดผิดนะครับมันเป็นการรังแกมันเป็นการทำลาย หลายๆอย่างเรื่องราวหรือว่าเรื่องสิ่งที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมากกว่าที่จะใช้ แผนนี้มาพัฒนาภาคใต้
ต่อจากนี้จะมีการเคลื่อนต่อกันยังไงครับ
เราก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะบรรลุผลหรือ เอ่อชนะหรือแพ้ก็ ขอให้ทำกันเต็มที่ครับเราก็ต้องทำงานกันต่อไปและผมคิดว่าเป็นงานหนักมากด้วยเพราะว่าเราสู้อยู่กับ เอ่อเงินมหาศาลผลประโยชน์มหาศาลของกลุ่มทุนครับยิ่งตอนนี้เขามีอำนาจปืนมาประกอบ
ครับ ครับ
ด้วยแล้วเราก็เราก็ต้องทำงานกันแบบอย่างรัดกุมแล้วก็มีแบบแผนมากขึ้นครับ
ครับ ท้ายแล้วเปิดโอกาสให้เชิญชวนคนกระบี่มาร่วมในกิจกรรมของ Save Krabi
ผมอยากให้คนกระบี่ มองเห็นประโยชน์ของคนรุ่นต่อไปมากกว่าที่จะ รู้สึกว่าเป็นเรื่องของตัวเองเพราะที่ปัจจุบันเนี่ยคนในกลุ่ม Save Krabi ที่มาทำงานร่วมกันทุกคนมองเห็นตรงกันว่าพวกเรารับผลกระทบมาจากโครงการของทางภาครัฐหรือการเปลี่ยนแปลงของกระบี่แบบก้าวกระโดดการเปิดการท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย เปิดการท่องเที่ยวมาโดยเราไม่มีข้อมูลหรือว่าเปิดการท่องเที่ยวโดยไม่มีแบบแผนว่าเราจะไปทิศทางไหน การท่องเที่ยว ประเทศไทยเปิดการท่องเที่ยวมา สองพันห้าร้อยสามสิบ ปีนี้ แค่ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ความเละเทะ ความเสียหายทรัพยากรธรรมชาติมันเกิดขึ้นมากมายเพราะอะไร เพราะมันไม่มีกระบวนการเรียนรู้เริ่มต้น เลย ผมเลยมองว่าพวกผมเป็นผู้ได้รับผลกระทบ ผมเลยอยากมีส่วนร่วมในกลุ่มอยากมีส่วนร่วมกันร่วมคิดวางแผนเพื่อปกป้องกระบี่ เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปอย่างสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ